ครับวันนี้มาดูกระกอบกันชนหน้า ครับ ฮอนด้านะครับ ก็นี่ สี่กรอบ ด้านข้าง งานประกอบทำสีสดสดใสๆเงาเงาครับ งานประกอบนะครับ ความเงาครับ เงาเงาช่ำๆครับ นี่ก็ อีกคันหนึ่งเพิ่งพ่นออกมา รอประกอบ นี่กำลังยก ตู้ ช่างอาร์ตกำลังยกตู้ ขึ้นไหมอาร์ต ขึ้นไหม ขึ้นไหม พอลอยแล้วลอยแล้ว
ตรงถังน้ำมันมีอะไรมีอะไร
ไม่มีไม่มีขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยลอยแล้วลอยแล้ว แต่นี่สายอะไรอ่ะ น่าสายอะไรอ่ะ
ใส่หมวก
ฮะ
ไฟหมวก
เนี่ยสายอะไรเนี่ย ดำๆอ่ะ ดูดิสายอะไรอ่ะดำๆอ่ะสายอะไรอ่ะ สายไฟป่ะ
ไฟเดี๋ยว
มัน ถอดได้ไหมอ่ะ มันมีปลั๊กป่ะ กำลังรื้อ ตู้นะครับ เพราะว่าต้องรื้อทำใหม่ มันมีปลั๊กไหมอ่ะ ฮะ
ไม่มี
ไม่มีก็ตัดต่อเอา ไม่มีใช่ไหม ตัดยาวๆเลยสิ ตัดไม่ใช่ยาวๆยาวๆให้มันต่อง่าย อย่าไปตัด <laughs> มันต่อยาก
เอาอันนี้ไฟตู้ข้างหลัง
มีไหมทางนี้ไม่มีหรอกดูข้างหลังอ่ะ ยกเตรียมยกออก เตรียมยก โดนตรงนี้ครับงานประกัน ยาวเลย นี่มา พามาชม นี่ ทันออกไหม เราดึงนะครับ ยาวไป ไป ลอยแล้วลอยแล้ว เอาทั้งหลังก็ติดยังหนึ่ง ข้างหลังคือยังบ่ขึ้น ข้างหลังติดยัง ฮะ ไม่ใช่อีปูนะจ๊ะ นี่
เอาไปปั๊มต้นหน่อยต้น
บ่เอานี่ไปเทียบน้ำ นี่ตู้
แทนไป
บ่ยกตู้ไปเลย ช่างบอกว่ามาเทียบอะไรบ้างดิ ไม่ได้เข็นรถออกบ่เนี่ย เข็นขนาดออกอีกแล้วเนี่ย หมู่บ้านเพิ่นพากันไปเอาน็อตไอ้ดิด ข่อยเลยบอกว่า พากันขี่รถไปเอา บ่ต้องไปทาเราดอก น็อตตัวเดียวนึง ข่อยว่าจั่งซี้ดอก เห็นแต่ไอ้บัวว่าพี่เจริญแล้วบ่ว่าง โอ้ย น็อตตัวเดียวนี่ทาเราอยู่ที่เขาว่างที่ดอก เขาอยู่หันพอดีประมาณนี่
ว่า
เออ
จะไปจะโมง
เจ้าของว่า ห้วยโบสดอก กับพากันขี่มอไซค์ไปเอาเบียงนอดตัวเดียวอยู่ไปถ่าเราจังไหนสุดเรางานหลายอยู่เลยบางทีดอก ไปอยู่หันล่ะ
โปรดไปเนาะบ่ซอยกันคิดเลยเนาะ
ให้ไผแปวก็ได้น็อตตัวเดียวนี่ อยู่ไปถ่าเราจังไหนเลยบางทีดอก น็อตไอ้น็อตดิส
โต ดิเบรกดิเบรก
ยีสุ แมน ไปบอกมาหาอีนี่ด้วยร้านนี่ มอไซค์กับมีแหม่บ่พากันขี่โอ้ยอย่าไปถ่ายยังกันสนุก งานเล่าหลายมันงานเล่าหนาเดียวเลยบางที
มันบ่แม่นเพิ่นว่าจังซี่เด้งานด่วนงานด่วนแน่อยู่เด้อเพิ่นว่าสมมุติว่าเพิ่นบอกไปเมื่อวันจันทร์ ฮอดวันศุกร์ก็ยังบ่ทันไปเอาด่วนหยังฮอดวันศุกร์ยังบ่ทันไปเอา <laughs> อย่างเดียวนิดหน่อยๆอย่างเดียวโอ้ก็เงียบอยู่
คัน
เฮ้ยพี่เจริญ
ฮะ
ได้เอาบล็อก36ไปอู้ยกโจทย์ป่ะ
บอก36บ่
หายไปเต็ม
เอาแล้วมื้อนั้นผู้ใดมาเอาอหยังซั่นน่ะมื้อที่ว่าขี่รถมาเอาอหยัง
เออ
ไอ้รัฐบุก
ต้องถามสร้างคนอื่นเบิ่งเพื่อเข้าไป
โทรถามเขาเบิ่งแล้ว
ตอนมาขวางไปอันเฮ็ด ตอนมาขวางไปเฮ็ดอันรถอีหยังให้เขาบางอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเห็นมันไปหันสองเทื่ออยู่เด้เพื่อมันหลงเอาไปเพื่อบ่ได้เอามา
บ่เห็นผู้ใดขี่มาเอาหยังรถบล็อกอหยังซั่นน่ะ อาทิตย์ก่อนไหม
เออเดี๋ยวไปสิจะถามให้ดอก เพื่อมีผู้เอาไป
<laughs>
<laughs>
นี่เพื่อถามกันว่าเห็นงานพอดี
มีเบอร์เดียวมีตัวเดียวบ่
แล้วก็บ่ โอ้โบราณล่างก้อนเหลวนั่นนี่
รถใหญ่บ่
มัน
อ๋อ แค่ขาดขั้นก่อน 2499
ไปเลยไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วว่ะ โอ้มันต้อง ล้างกันไว้เลย <laughs> มันน่าเกลียดโพด
แรงไปคิวของเพื่อน
เอาขึ้นรอดไปหันไปเป็นรอบยังอ่ะอุ้ย รอบไปยังอ่ะ โอ้ยนึกว่าผู้ใด ช่างวัดเมาค้างนี่เอง <laughs>